หนูทำอะไรอ่ะ
ทุบไง
<laughs> เราจะไปอยู่ข้างใต้ดินบ้านหลังนี้นะ
ใช่
มา
อ่ะพี่นิกจะขุดตั้งแต่ตรงนั้นเหรอหนูคิดว่าแบบเราขุดจากอย่างเงี้ยเลย
ตรงนี้เหรอ
อืม
พี่จะขุดลงไปแล้วก็ไปอยู่ข้างล่าง
ใช่
ไหนหนูก็ลองขุดดูสิ
อ๋อขุดไม่ได้ไม่ให้ขุด
งั้นเราก็มุดไปเลย เท่านี้ก็น่าจะรอดจากทอร์นาโดแล้วมั้ง เราจะโดนดูดออกไปไหมเนี่ย เราควรทำทางลึกๆหน่อยนะ
เราก็ต้องปิด อืม ทำไมพี่ขุดอะไรอะไรเยอะขนาดนี้
พี่ขุดมั่ว
เนี่ยเราก็อยู่ใต้เนี้ยแล้วเราก็ปิดทาง
ทำทางไว้
อืม
นี่คือช่อง แล้วค่อยทำทางขึ้น ตรงนี้จะปิดดีๆ
ปิดด้วยหินดีไหม
เราลึก2ชั้นน่ะ ให้เราลึกแค่ชั้นเดียวเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย ก็ได้นะ ก็ปิดด้วยหิน นี่ ปลูกเลย <laughs> นี่ หินชั้นหนึ่งเอาอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดู
ลองสองชั้นก็ได้ ไม่มีไฟนะ
มันทำคบเพลิงได้ไม่ใช่เหรอ
คราฟไม่ได้
เนาะ เดี๋ยวลองดู
อ๋อ นี่ไง ขาดหิน แล้วก็ไม้ ทำไฟไหม
ทำไฟค่ะ ทำไฟข้างล่างหน่อย
หนูไปหาหินกัน
โอเค เรามีพื้นที่พออยู่แล้ว ด้านล่างก็ใช้ได้
แล้วหนูขอเอาไม้หน่อย
เดี๋ยวเราจะเจาะ ขยายพื้นที่ เราจะหลบที่นี่ เพื่อให้รอดพ้นจากทอร์นาโด ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหน โอเค นี่คือทางขึ้น และเราจะปิดด้านบนนี้ด้วย หินเลย <laughs> ฮ่าฮ่า หนาๆ หวังว่าจะอยู่เนาะ โอเคทางขึ้น
นี่คือบังเกอร์ของเรา
บังเกอร์ของเรา <laughs> ใต้ดินเจ๋งสุด โอเคประมาณนี้แหละ มีไฟหรือยังคะหนู ประมาณนี้แหละ โอเคเยี่ยม
เอาไฟตั้งตรงไหนดี มองไม่เห็นเลยวะ อืม โอเค
ไม่พอฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งต้องทุบ โอเคนี่
โอ้ โอเค
บังเกอร์สวยๆ <laughs> โอ้สว่างไหมหนู
อืม
ก็ไม่สว่างเท่าไหร่มันเตี้ยไปนะอึดอัดแฮะ ต้องสูงกว่านี้หน่อย
เนี่ยแหละแล้วก็ปิดเลย
ไหนได้สูงกว่านี้หน่อย โอเค
มีคนเข้าห้องมา
เนาะ ไงนาย จะปล่อยทอร์นาโดแล้วนะ พร้อมหรือยัง
บอกให้เขาเข้ามา ไป
อ๋อมันสร้างอยู่ไอ้คนนั้น เราพร้อมแล้วนะ แล้วนายพร้อมหรือยัง <laughs> จะปล่อยทอร์นาโดแล้วเพื่อน โอเคเยี่ยม เดี๋ยวถามมันก่อน คนประเทศอะไรวะ
คนไทยนี่แหละ
พี่ไม่เห็นชื่อเขา พร้อมหรือยัง
มันไม่ขึ้นอ่ะ
เราจะปล่อยแล้วนะหนูปล่อยเลยไหม เตรียมตัว
แล้วพี่นิกไม่ปิดรูนี่เหรอ
<laughs> ไหนฮะ
ก็รูเนี่ย
ไหนรูไหน
รูทางเข้าเราเนี่ย
ปิดค่ะ
นะ
เราจะให้เวลานาย5 นาทีไม่ถึงหรอก จะปิดรูทางเข้านะเอาตรงนี้เลย ปาบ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  พร้อม <laughs> ไม่รู้ข้างนอกเป็นยังไง เตรียมเลยทีนี้ <laughs> จะปล่อยทอร์นาโดแล้ว อุ้ย มันมีเวลานับถอยหลังไม่รู้เห็นไหม ข้างนอกเป็นไงนะ
เอาออกไปแล้ว
<laughs>
อยากรู้ว่าเป็นยังไงเนาะ
จะเปิดดูไหมล่ะ
ได้เหรอ
เดี๋ยวลองดูก่อน
ไม่อะ
มาแล้วอ่ะ เห็นลมแล้ว
ไหน
อุ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไร
หนูเห็นไหมข้างนอก ไหนทอร์นาโด
นี่ไง เราอยู่ตรงกลาง
เราอยู่ใจกลางพายุเหรอ
อืม นี่ไงเริ่มหมุนแล้วพี่นิก
เดี๋ยวพี่เข้าไปแอบก่อนเพราะว่ามีอะไรไม่รู้ขึ้นหน้าจอโอเค มามันหายไปแล้ว ไหนอะ พี่ยังไม่รู้สึกถึง เฮ้ย ฝนตก โอ้โห หุยหนูพี่ไม่รอด
หนูเข้าข้างในก่อน
เอาใหม่ปะเอาใหม่ปะ สนุกดี
ไหนหนูอยากรู้ว่ามันจะจบแล้วมันคือเป็นยังไง
ชมศึกเนี่ย เดี๋ยวพี่รอดูหนูดีกว่า ตอนนี้พี่ตายแล้วพี่อยู่ข้างนอกได้ หนูอยู่ข้างในเหรอ หนูเห็นพี่ไหม
อืม
พี่เป็นผีดิ ไหนดูข้างนอกเลย
เออมันเป็นยังไง ลมมันแรงเหรอ
ก็ลมแรงอ่ะ ต้นไม้หายเลย โอ้ นี่ไง เป็นไออะไรไม่รู้อ่ะ อุ้ย ไปแล้ว หนูปิดทางหรือยังคะ
อืม
หนูไปปิดทางไป หรือว่าจะอยู่ข้างในลึกๆก็ได้ เออ ปิดไว้อันหนึ่งก็ได้ เอาไปดูข้างนอก
อืม
80 วิค่ะ พี่อยู่กับหนูข้างในตอนนี้ ออกไม่ได้ด้วย วิญญาณเล่ร่อน ไม่เห็นข้างนอกแล้ว
อ้าวให้หนูทุบออก
หนูเห็นพี่ไหม
ไม่เห็น
พี่อยู่ตรงที่หนูทุบเนี่ย
ได้ไปดู
<laughs> ติด ผีติด
อืม
ออกได้แล้ว เย้ <laughs> ที่โดนพายุพัดปลิวเลย อีก30วิ
ปิวว่อนเลย
ลอยเลย
ลอยไปเลยเหรอ
ฟิวไปเลย
น้อง
บินไปเลยอ่ะ จริงๆก็ไม่มีอะไรนะอยู่ใต้ดินจบแล้ว
อืม
5 4 3
จริงๆอาจจะเกิดก็ได้
วิต้นไม้
ใช่ต้นไม้เหรอ
ต้นไม้หรือพายุพายุ เย้ รอดตายแล้วเล่นอีกครั้งไป
เดี๋ยว
วิห้องเดิมยังอยู่ไหมเนี่ย หนูเข้ามา
อืมกดไปโดนอะไรไม่รู้เอ้ย อ้าวหนูออกจากเกมไปเลยเหรอแป๊บนึงนะ โมนี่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 
เกมในตำนาน ต่อไปเอาอะไรดีภูเขาไฟถล่มเหรอ
ไม่เอาภูเขาไฟภูเขาไฟเราก็ลองแล้วไง
แต่เมื่อกี้เรายังไม่ได้สร้างบ้านอะไรเลย
มันมีอะไรอีกแผ่นดินไหวมีไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ก็เจ๋งดี เออ นี่มาแล้วเหรอ
กำลังเข้าไป
ไป
นักล่าพายุ
2 1 ไป ขุดเลย <laughs> ใต้ดินเกมมิ่ง
ไม่เราจะทำอะไรกันก่อน แบบว่าเราจะหนีภัยจากพายุอะไร หนีภัยจากสึนามิหรือว่าอะไร
อุกกาบาตชนโลก
โอ้โหถ้างั้นก็ต้องขุด เดี๋ยวหนูสร้างคบเพลิงดีกว่า
โอเค นี่แหละประมาณนี้ เราจะไปอยู่ลึกๆหน่อย สร้างพื้นที่เอาไว้ อุกกาบาตชนโลก อาจจะต้องหนาเลยมั้ง ชั้นเดียวไม่น่าอยู่ สร้างที่อยู่เยอะๆ โอเค
เอ้า
นี่ อัดดินเข้าไป ปอกปอก ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นหินให้หมดเลย เนี่ยที่หนูเหยียบอยู่เนี่ย โอ้ มา ความแข็งแกร่ง ประดุจหินผา มา ป้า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  นี่เรามีประตูนี่นะเดี๋ยวเราลองทำประตูด้วยเนาะ โอ้ยตก มืดอื้อคือ เอาตัวรอดจากภัยพิบัติ ลองบล็อกเดียวดู
หนูทำอะไรดีอะ
หนูก็มาก่ออิฐนะ
ก่ออิฐเนาะ
นี่ไง
ก่อตามแนวเนี่ยเหรอ
ใช่ พี่ลองชั้นเดียวดูก่อน ดูว่าเราจะรอดไหม นี่บังเกอร์ <laughs> ต้องใช้ทรัพยากรที่มีอย่างประหยัดและคุ้มค่า ถือว่าหนาใช้ได้ เฮ้ ทางเข้าเล็กไป อันนี้ผิดรูปแบบ หัวเล็กไป ต้องยกขึ้นหน่อย หนูทำไฟไว้ก็ได้ค่ะ บังเกอร์ของเรา งอเจ๋งเลย ทำตะปูไหมหนู เอ้ยประตู ประตู ติดไม่ได้ หนูเอาประตูไปค่ะนี่ พี่ติดไม่ได้ เดี๋ยวตรงนี้เลาะหน้าดินออก เพราะว่าพี่จะทำเป็นหิน อาจจะแข็งแกร่งขึ้น ก็ได้ โอเค ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าแน่นหนาแล้วนะ ใช้ได้ พร้อมหรือยังคะหนู <laughs> จูราสสิกเวิลด์ ใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปรับแต่งนิดนึง เพื่อความสวยงาม เยี่ยม ไปหนู เราจะเอาชีวิตรอดแล้วนะ ข้างในนี่ลึกพอแล้วเนาะ พร้อมหรือยังคะหนู เดี๋ยวพี่ไปส่องข้างนอกก่อน เอ้ย เราไม่เห็นนะ เดี๋ยวพี่จะจัดการ ทำพื้นที่ให้เรามองเห็นหน่อย เออ นี่แหละ อย่าตกน้ำนะ โอเค เรามองเห็นข้างนอกแล้ว แต่หญ้านี่เยอะเหลือเกิน ตัดออกให้หมด เกะกะลูกตา เผื่อได้ส่องอะไร หนูมีหน้าต่างอะไรไหมคะ จะได้ทำหน้าต่างไว้ด้วย
อืม
เนาะ โอเค ไม่เป็นไร ไป นี่โล่งแล้ว เหลือต้นไม้ว่ะ แต่ช่างมันเถอะ พร้อมหรือยังคะหนู ไป เราไปเจอภัยพิบัติกัน อุกกาบาตชนโลก แอบข้างในเลย ก่อบล็อกไว้อีก2อัน เสียงอะไรอ่ะ ไหนดูข้างนอกกันดิ หนูมาดูหนึ่งไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> อุ้ย <laughs> เป็นลูกมาเลย
เหรอ
มีอะไรเป็นรูรั่วหรือยัง บ้านเรา ยังเนาะ ถ้าเกิดอันไหนรั่วเราเตรียมซ่อมนะ มีเตียงนอนด้วยหนูน่ารักจัง ไหนเป็นไงบ้าง เนี่ย <laughs> น่ากลัว ดูดิ ดูต้นไม้ไหม้เลย ไหนดูบ้านเราพังหรือยัง ยังนะยังนะ บ้านเราหนาอยู่ คอยดูหลังคานะหนู รั่วปุ๊บอุดเลยค่ะ
ต้นไม้ไม่เลย
ต้นไม้ไหม้แล้ว นี
เราก็เปิดไฟเลย
่ อุ้ย หลังคาเรามีอีกไหมอุ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้ว คือพ้นประตูไปนี่ไม่มีแล้ว
เราต้องเป็นแบบว่าไอ้นี่ไหม เก็บตรงๆอ่ะ
น่ากลัว เราจะรอดแล้ว
เหมือนไอ้เนี่ยจราจรเลยเสี่ยงอ่ะ
อืม <laughs> เอ้ยเดี๋ยวข้างนอกเมื่อกี้หนูมายืนตรงนี้ได้ แต่อย่าออกไปพ้นประตูนะ อุ้ย อุ้ยไม่หนู หลังคาเป็นไงบ้าง ไม่เป็นไร ตัวนั้นพังไหม อ๋อพังเลยเหรอ ซ่อมซ่อมซ่อม นี่ไงล่ะ เออ อุ้ย เดี๋ยวดูหลังคากัน หลังคาเป็นไง หลังคาปกติ <laughs> เมื่อกี้ลงหน้าบ้านเราเลย
ใกล้ๆไอ้10วิสุดท้ายเราก็ออกไปดู ตายก็ตายแต่จะได้เห็น10 วิสุดท้ายเอาไหมล่ะ
ไม่อ่ะ พี่อยากรอด <laughs> นี่รูโบเลยอยู่ใกล้ๆนี่ น่ากลัวจัง เราไปดูหลังคาบ้านเราก่อน โอ้โห แข็งแกร่ง มันคืออะไรทำไมมันทนจัง หินธรรมดา มันคือหินธรรมดานะ สุดยอด ถ้าเป็นไม้นี่เรียบร้อยแล้วมั้งนี่ ติดไฟหมดแล้ว 13 12 หนูจะออกไปดูเหรอคะ 7 6 5นี่ไง ออกมาไม่มีอะไร 3อุ้ย อุ้ย อุ้ย เย้
ตกใจเลย
อันสุดท้ายตกหน้าบ้าน พอหนูพอแล้ว <laughs> เหนื่อย ป่ะ สนุกดี เอาตัวรอดจากภัยพิบัติ <laughs>